และนี่คือช่วงสุดท้ายของรายการ True Insider นะครับ แน่นอนนะฮะเราขอโอกาสปิดนะครับปิดสุดท้ายของสัปดาห์นะวันสุดท้ายของวันทำงานเนี่ยนะครับด้วยสกู๊ปที่คุณผู้ชมหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านน่าจะกำลังรอคอยอยู่นะฮะโดยเฉพาะแฟน
ค่ะ
ๆ ของซีรีส์ Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บครับ
ใช่แล้วค่ะ และเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเคยได้ยินเพลงประกอบที่ชื่อเพลงว่ารักให้ได้ค่ะ
ตึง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 โหจำได้เลย
<laughs> เพลงนี้เรียกว่าคุ้นหูมากๆ
ครับ
ก็คือใครฟังเนี่ยร้องได้เลยท่อนแรก
ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าใครเป็นคนร้องเนี่ยและจะน่ารักขนาดไหนวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเธอกันค่ะ
เชิญครับ
เธอคงชอบเขามากเลยนะ
เธอเจออะไรของเธอเนี่ย
ฉันจะฉลาดให้เท่ากับเขาให้ได้ เธอคอยดู
มองฉันก็ได้แต่มอง รอฉันก็ได้
หลังจากที่ได้พีคกับคู่จิ้นอย่างไมค์และออมจากซีรีส์ Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บกันไปแล้ว หลายคนคงจะได้ยินเพลงรักให้ได้ ที่เป็นหนึ่งในเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเจ้าของเสียงนั้น ว่าเธอคือใครกันแน่
เธอไกลให้เหงาบ่อยๆแต่ฉันก็ยังคอยเธออยู่ตรงนี้ก็รักไปหมดแล้วให้ไปหมดแล้วทั้งหัวใจที่มี
อะไรนะ อยากรู้จักเหรอ ไม่เอาอะไม่บอกง่ายๆหรอก
นี้มันจะเหนื่อยใจเกินไปก็รักมากกว่าฟ้า
น้องปรางเนี่ยคือด้วยโจทย์ของเพลงนี้มันต้องเป็นคนที่ไม่ใช่นักร้องร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่านักร้องเนี่ยก็จะมีวิธีการร้องเราอยากได้คนที่ไม่มีไม่มี skill ในการร้องแต่ว่าร้องเพลงได้คืออยากได้ความสดใหม่ในน้ำเสียงอยากได้วิธีการร้องที่ค่อนข้างเด็กใสไม่คิดเยอะ
ก็รักไปหมดแล้วให้ไปหมดแล้วทั้งหัวใจที่มี อย่าทำกับฉันอย่างนี้
แล้วก็ปรางเนี่ยเป็นเด็กเป็นเด็กของเราเนี่ยแหละที่เรารู้สึกว่าเออเป็นเด็กเด็กน่ารักอะตั้งใจแล้วก็ตอนเขาได้เพลงไปเขาก็ซ้อมร้องใหญ่เลยแล้วตอนที่เขาซ้อมร้องนั่นแหละมันเห็นมันเห็นความสดใสมันมันเหมือนแทนความรู้สึกของตะหลิวได้อ่าแล้วเวลาเขาร้องเขาก็ร้องด้วยความแบบไม่ได้กดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาตั้งใจเพราะฉะนั้นเวลาตอนอยู่ในห้องอัดเนี่ยเขาทำออกมาแล้วทุกคนก็รู้สึกว่าเออเสียงเขามันเหมาะกับเพลงนี้คือมันให้ความรู้สึกย้อนกลับไปถึงความรักครั้งแรกความความเป็นเด็กมัธยมที่ความแอบรักความตั้งใจความมุ่งมั่นในแบบนั้นมันมันตอบโจทย์ค่อนข้างครบก็เลยรู้สึกว่าเออไหนๆกิมมิกมันคือเด็กที่แบบสดใสหน้าใหม่ไม่มี skill อะไรเลยมันเป็นตัวแทนของตะหลิวด้วยก็ปรางเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะที่สุดแล้วค่ะ
คนนี้หัวใจไม่ยอมแพ้ยังไงก็ต้องรักเธอจะเหนื่ ล้าเท่าไหร่ ก็จะทนให้ไหว
ชื่อฉัตรานะคะชื่อเล่นชื่อปรางค่ะ ซึ่งตัวปรางเนี่ยก็ได้ร้องเพลงในส่วนของพี่ออมหรือนางเอกนะคะ เป็นตัวแทนความรู้สึกว่านางเอกรู้สึกยังไงกับพระเอกค่ะ เพลงนี้ก็จะออกมาในความรู้สึกของนางเอกที่มีต่อพระเอกค่ะ
มองฉันก็ได้แต่มอง รอฉันก็ได้แต่รอ ให้เธอมองเห็นสักหน่อย
คือในส่วนแรกนี่ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ตัดพ้อนิดนึงว่าแบบเออคือนางเอกก็ได้แต่แบบได้แต่มองพระเอกก็ยังเมินไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงนะนางเอกก็จะรักพระเอกให้ได้ค่ะ รักอยู่ดีค่ะ คือถึงพระเอกจะไม่สนใจก็รักไปแล้ว แล้วก็จะรักต่อไปค่ะ
ก็รักไปหมดแล้ว ให้ไปหมดแล้วทั้งหัวใจที่มี อย่าทำ
ครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากค่ะ ค่อนข้างยากค่ะ แต่ว่าก็แบบทำเต็มที่ก็โชคดีค่ะ มีพี่ๆหลายคนคอยช่วย ไม่ว่าจะเป็นแบบสำคัญเลยคือพี่เจี๊ยบใช่ไหมคะ พี่เจี๊ยบนภัสลิน พี่เจี๊ยบวัฒนาค่ะ พี่เป้ พี่ทรู พี่ตัดต่อ พี่โตโต้ ครูอิน พี่อินบูโดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครูก้อยอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนต่างแบบช่วยสอนแล้วก็ช่วยแบบเราเต็มที่อะค่ะ มันก็มาถึงวันนี้ได้อะค่ะ ฝากติดตามนะคะ เพลงรักให้ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามซีรีส์เรื่องรักล้นใจนายแกล้งจุ๊บด้วยนะคะ ก็จะมีเพลงของปลังอยู่ในนั้นด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นหน้าเห็นตากันสักทีนะฮะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงกันมา หลายสัปดาห์แล้ว
ใช
นะครับสำหรับ่แฟนๆของละครนะฮะก็ยังไม่เคยเห็นสักทีเอ๊ะว่าใครเป็นคนร้องนะครับ
อืม
ไม่แน่นะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะอาจจะได้เห็นน้องสาวของเราคนนี้นะครับ
ค่ะ
แสดงละครให้ได้ดูบ้างก็ได้นะ
ใช่แล้วค่ะและเพลงนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เวอร์ชันสนุกสนานนะพี่พุทธ
อืม อ้าวเหรอ
ใช่ตอนได้ฟังเวอร์ชันที่มันมีแอบเศร้าบ้างด้วย ซึ่งบอกได้ว่าน้องเขาร้องได้แบบฟังแล้วเศร้าจริงๆใช่ค่ะ
เพลงเดียวกันเนี่ยนะเป็นมีเวอร์ชันช้าด้วย
ถูกต้องค่ะก็ต้องติดตาม
อ่าก็ต้องมาติดตามฟังกันนะฮะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้รู้สึกว่าจะมี on air ป่ะหรือว่าเป็น rerun นะ
วันนี้เป็น rerun ค่ะอืม
อ่าเป็น rerun นะฮะเฮ้ยวันศุกร์นี่อาจจะพักสิ
เอ้ยวันศุกร์ไม่ใช่วันศุกร์ดูย้อนหลัง
วันศุกร์พักให้ดูย้อนหลังนะครับแล้วก็เตรียมฟินอีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์ที่จะถึงต่างหาก
อืม ใช่ค่ะ
นะ